สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับให้6ลัคนาเหมือนเดิมนะครับ
อืม ค่ะ
ลัคนาที่1ลัคนากุม
ค่ะ
โอ้ชาวกุมนี่สดชื่นแน่นอนนะมีแต่สิ่งดีๆเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นเกษตรในเรือนการเงิน เกษตรก็หมายถึงว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง
ค่ะ
นะถ้าการเงินดีทุกอย่างดีหมดนะมีความสบายใจ ลัคนาที่2นะครับลัคนามังกร นะ
มังกรก็ดวงดี
ชาวมังกรนี่ก็ถือว่าโดดเด่น
ค่ะ
นะดาวพฤหัสบดีโยกหน้าในดวงชะตา
อื
นะ
ม
เป็นดาวประธานสุภเคราะห์โยกหน้าลองคิดดูโดดเด่นแค่ไหนนะเอาต่อไปลัคนาที่3นะครับลัคนาสิงห์นะ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะก็จะมีข่าวดีๆมากมายในสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์
ค่ะ
ย้ายราศีแล้วได้คุณภาพเป็นเทวีโชคเลย
ค่ะ
นะก็มีความโดดเด่นความสบายใจได้นะครับลัคนาที่4นะครับลัคนาธนู นะชาวธนูเนี่ยนะพอสัปดาห์นี้เนี่ยนะดาวพระอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะ
ค่ะ อืม
มาทับลัคนาเป็นไงล่ะ
โอ้โฮประสบความสำเร็จ
สุภะคือความสำเร็จความบริบูรณ์ของชีวิตแล้วดาวพฤหัสเนี่ยนะเป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในภพที่4ของดวงชะตาอีก
สำเร็จค่ะ โอ้โฮ
ขับเคลื่อนดวงชะตาไปข้างหน้าโอ้โห
ภพที่ 4ก็อย่างงี้นะคะ 1 2 3 4
โดดเด่นเลย เนี่ยมีดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนพันธุฉะนั้นหน้าที่การงานอะไรมันจะคลี่คลายผ่อนคลายนะแต่เหมือนอย่างที่อาจารย์บอกนะบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นเหมือนเลย
นะคะ โอ้โฮ ค่ะ อืม
บางคนเป็นธนูโอ้โหทำไมโดนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนนู่นโดนนี่นะ
อืม
เหตุมันคือดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคน
ค่ะ
นะเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ดูตอนนี้มันคือดาวจร
ใช่แล้ว
นะมันคือดาวจรนะ
ค่ะ
ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนเนี่ยนะครับวันที่เราจุติเกิดออกมาพัวออกมาเนี่ย ก็จะ memory ว่าดาวที่เคลื่อนที่บนท้องฟ้าเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้าง
อืม
นะก็จะ memory เอาไว้ memory ตรงนี้เรียกว่าดาวในชะตากำเนิดนะแต่ที่อาจารย์ดูทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปีอันนี้คือดาวที่เขาเคลื่อนที่อยู่จริงๆนะตอนนี้
อืม
นะถ้ามันไปตรงกับดาวในชะตากำเนิดเนี่ยมันก็ออกมาธนูต้องดี
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดว่าดาวในชะตากำเนิดบางคนนะอาจารย์ดูออกมาเนี่ยธนูต้องดีแต่ดูว่าอุ้ยคนนี้ระวังอุบัติเหตุ
ทำไมแย่อืม
มันขนาดนั้นนะมันมีดาวในชะตากำเนิดของตัวเราซึ่งมันอาจไปไม่ตรงกับดาวจรนะ
ก็ถ้าอาจารย์พูดอย่างเงี้ยคือว่ามาดูดาวจรดูรายการของเรา 50% มาตรวจดวงชะตาอีก 50%นะคะ
ถ้าใครไม่มั่นใจไม่รู้เราอยากจะดูไม่เคยดูสักทีก็ตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะ
อืม ใช่ ค่ะ
เอาลัคนาที่5นะครับ
ค่ะ
ลัคนาเมถุน นะชาวเมถุนสัปดาห์นี้ก็โอ้สบายนะ
สบายสบาย <chuckles> ค่ะ
ลัคนาที่ 6 พิจิกนะ อันนี้ให้ครบถ้วนนะ6 ลัคนา
ค่ะ
ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @opendao หรือโทรมาที่ 086-336-6390 ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์นะครับจะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับอันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะท่านเข้ามาพูดคุยกันติดต่อสื่อสารกันนะครับรับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับแต่ไม่มาถามดวงนะอาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับอาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะเรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆเราคุยกันได้นะครับส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับจะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับอาจารย์มีไลฟ์สดนะทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กันใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์เนี่ย 4 โมงถึง 6 โมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับสนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ 10 โมงถึงเที่ยงใครมาคุยกันสดๆวันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วยท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ